เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะครับคุณกำลังรับชมPlamAangCH Channel แต่วันนี้เราอยู่เกม Zone4 กันอีกแล้ว แล้วก็วันนี้ผมจะ ทำการขุดนะฮะขุดสว่าน3หัว10อัน เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าถ้าผมขุดสว่าน3หัว10อันเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างมันจะคุ้มหรือเปล่าส่วนมากนะผมแนะนำนะทุกอาชีพในเกม Zone4 ไม่ว่าจะอาชีพลงดันอาชีพวิญญาณอาชีพอะไรเนี่ยพวกเนี้ยที่ผมทำให้ดูมามันมีอาชีพที่ได้กำไรบ้างแล้วก็ขาดทุนบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะได้กำไรแต่ว่าถ้าเป็นอาชีพขุดเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ๊งล้วนๆเพราะผมลองมาเยอะแล้วขุดยังไงก็เจ๊งนอกจากคุณจะดวงดีจริงๆอ่ะขุดอันหนึ่ง2อันแล้วได้แบบผมขุดมาเยอะแล้วนะผมขุดมาหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยได้อัดคลิปไม่ค่อยได้อัดคลิปโอเคตอนนี้ผมสั่งซื้อจอบไปแล้วเดี๋ยวผมไปรับจอบก่อนเดี๋ยวผมจะมาขุดให้ดูกันไปเลยว่ามันจะคุ้ม <laughs> กับเงินที่เราเสียไปหรือเปล่าอ้าวนิ่ง โอเคเราได้สว่านมาแล้ว10อันนะ นี่ผมก็จะไปแจกจ่ายให้ตัวละครของผมที่มีอยู่3ตัว เดี๋ยวผมเอา warp มาก่อนเอามัน warp มาเอาไปตัวละ3อัน ช่วยๆกัน <laughs> เพราะว่าถ้า10อันเนี่ยถ้าใช้ตัวเดียวรวดเลยเนี่ย10ชั่วโมงไม่ไหวฮะนานไปเอาไปตัวละ3อันก็ตก3ชั่วโมงนะอีกตัวหนึ่งก็จะมี4อันคือตัวหลักเราก็มี4อัน ก็4ชั่วโมงแต่ถ้าอันคนเดียวเลยอ่ะคนเดียวเลยอ่ะ10ชั่วโมงนานนานเกิน นานเวอร์ ไปสว่านที่คุ้มสุดนะ ในมุมมองผมนะผมว่าสว่านหัวเดียวคุ้มสุดครับคุ้มในเรื่องราคาสว่านหัวเดียว1อัน14บาทแต่ว่าถ้า2หัว2หัว30บาทหมายความว่าถ้าคุณซื้อสว่านหัวเดียว2อันคุณจะเสียแค่28บาทถูกกว่า2บาท แต่สว่าน3หัวอันหนึ่ง47บาทถ้าคุณซื้อสว่านหัวเดียว3อันเนี่ยคุณจะเสีย7 3 21 40 41บาทคุณจะประหยัดไปเท่าไหร่วะ6บาทประหยัดไป6บาทแต่ไม่เป็นไรเราอยากลองเฉยๆ3หัวมันก็จะขุดได้ของเยอะขึ้นนะ ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวไปเคลียร์ของอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวผมเริ่มขุดแล้วเราตัดมาอีกทีนึงแล้วกันว่าตอนที่มันขุดเสร็จเนี่ยแต่ละตัวมันจะได้อะไรมาเพิ่มบ้างเดี๋ยวผมจะแคปไว้นะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีของอะไรอยู่บ้างเดี๋ยวจะแคปไว้แล้วก็เรามาดูผลลัพธ์กันตอนที่มันขุดเสร็จแล้วนะครับโอเคไปเอาละตอนนี้ผมก็ขุดครบ10ชั่วโมงแล้วครับ3ตัวนะอันนี้รวมกัน3ตัวนะก็คือ ตัวละ3อันมีตัวหนึ่งใช้4อันก็จะรวมกันเป็น10อันทั้งหมดก็ ในระยะเวลาทั้งหมดมันก็จะเป็น10ชั่วโมงถ้าเราขุดตัวเดียว10ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะนานนึกออกไหมผมก็เลยเฉลี่ยให้3ตัวตัวละ3อันมันก็จะใช้เวลาแค่4ชั่วโมงก็จะขุดครบ 10 อันอ่ะแล้วก็ผมก็รวมของเรียบร้อยแล้วว่าในระยะเวลา 10 ชั่วโมงอ่ะที่มันขุดอ่ะมันได้อะไรมาบ้าง 10 อันนั่นแหละจอบ 3 หัว 10 อันเอ้ยไม่ใช่จอบเขาเรียกอะไรที่ขุด 3 หัว 10 อัน ผมรวมมาแล้ว ผมจะนับแค่ของพวกนี้นะ พวกที่มันพอจะขายได้นะเนี่ยหน้ากากแคทไฮเนี่ยแล้วก็พวกคูณเซนเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยที่เอาไว้ PVP อะไรเงี้ยผมไม่นับ ผมรวมมาแล้วก็จะมีประมาณนี้ฮะนี่ที่ผมรวมมา มีหน้ากากleft mark เนี่ยอยู่ที่6บวก5เป็น 11 อัน 11 อันเนี่ยขายได้ 290K แล้วก็อันนี้หลังติดหลัง 3 ตัวรวมกันก็จะมี 8 9 10 11 12 13 14 15 15 อันขายได้ 285K อันนี้ผมตีอันละ19K นะ ขายอันละ 19K หมวกคอแซมี 7 อัน ขายได้ 133K คูณเซนมี 3 อันขายได้ 330K คูณเซนผมตีอันละ 110K นะ แล้วก็เซนพุกิตัวนี้พัดอันละ 150K ผมตีแพงๆเลยนะ 150K แต่ที่จริงแล้วประมาณ 120 130 แต่ 150 ก็น่าออกอยู่ แล้วก็ลูกแก้วสีฟ้าเดี๋ยวนะ ผมต้องส่องใหม่อีกทีหนึ่งแก้วสีฟ้าบวก 10 อยู่ที่ 30K เหรอ ถูกมากๆอ่ะ มันน่าจะไม่เป็นที่นิยม เพราะว่าค่า grip attack เนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่น 30K เรามี 3 อันเลยนะ 339โอ้ 90K เหรอ 3 อันยังได้แค่ 90K เหรอ ถูกมาก ลูกแก้วน้ำเงิน ลูกแก้วน้ำเงินนี้เพิ่ม SP ไหมใช่ใช่น่าจะใช่ ลูกแก้วน้ำเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวเราส่องก่อน ลูกแก้วน้ำเงินบวก 10 ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 70K ผมว่า 80K น่าออกไหม 80K ก็น่าออกอยู่นะ 70K แล้วกัน เอา 80 แล้วกัน เอาแพงๆเลย 8 2 16 160K โอ้อะลูกแก้วเหลืองแพงสุดแล้ว แก้วเหลือง yellow ลูกแก้วเหลืองบวก 10 ลูกละ 360K เริ่มต้น แต่ถ้าไอ้นี่ อ๋อ ไอ้นี่คือขายแบบร้อนมาก ร้อนตังมาก ถ้าขายไม่ร้อนตังก็ 394K 390K ผมว่ายังไงก็ออก 390K 2 ลูก 390K 2 ลูกใช่ไหม780K ครับ 780K นะ ลูกแก้วเขียว 90K อ่ะ 90K โอเคครับ นี่คือของที่เราขุดได้นะ จอบ 3 หัว 10 อัน นี่คือของทั้งหมดที่เราขุดได้ เดี๋ยวเรามารวมราคากันเลยแล้วกันนะ ว่าได้เท่าไหร่ 290K นะ บวก 285K บวก 133K บวก 330K บวก 150K เอ๊ะ เหมือนผมจะกดผิดหรือเปล่า ผมกดตัวเลขผิด เอาใหม่เอาใหม่ 290K บวก 285K บวก 133K บวก 330K บวก 150K บวก 90K บวก 160K บวก 780K บวก 90K โอเค ได้2ล้าน3ได้2,308,000นะ 2,308,000 2,308,000 นะ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน เราตี 2 ล้านกลมๆ ราคา M ตอนเนี้ย ถ้าเป็น ZM จะขาย M ละ 90 คนธรรมดาขาย M ละ 80 เราก็คูณ 80 ไป ปึ๊บ เท่ากับเงิน เอ้ย ไม่ใช่ คูณ 80 ไม่ได้ ต้องหาร 80 หาร 2.3 ดิ เอา 2.3 คูณ 80 เนี่ย 184 บาท เราขุดมา 10 อัน จอบ 3 หัว 10 อัน ได้ของมาขายได้เงินคืนมา 184 บาท แต่จอบ 3 หัวที่เราซื้อมาเนี่ย มัน 470 บาทเว้ย 10 อันเนี่ย ลบ 180 ปึ๊บ ขาดทุนไป 290 บาทครับ สำหรับอาชีพ นักขุด <laughs> ผมบอกแล้วว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยมันก็ยังพอมีกำไรยะ พอจะหวังกำไรได้ แต่อาชีพนักขุดเนี่ยเป็นอาชีพที่หวังกำไรได้ยากมากในเกม Zone4 ผมบอกเลยว่านักขุดเนี่ยคุณอย่าหาทำเป็นอาชีพให้แบบ ขุดเล่นๆอะไรเงี้ย ขุดเล่นๆไม่ค่อยหวังอะไร ก็ขุดไปเลย แต่อย่าหวังว่าคุณจะขุดจริงๆจังๆนะ เพราะว่ามันผมว่ายากนะ ยากที่จะ ได้กำไรจากการขุด คุณซื้อจอบสัก ขนาดผมซื้อ 10 อันใช่ไหม 470 บาท ก็ยังได้กลับมาแค่100กว่าบาท แล้วก็ในคลิปนี้ผมก็ได้ซื้อไข่มาด้วย อย่างที่เห็นกันตอนแรกนะ ผมก็ซื้อไข่ลิงมาด้วย 10 อัน เดี๋ยวผมไปเปิดไข่ลิงพร้อมกันเลยดีกว่านะ ตอนแรกผมว่าจะทำคลิปแยกแต่ไม่เอาดีกว่า ผมเปิดพร้อมกันไปเลย ไปที่ My Room ครับ ไข่ลิง ไข่ลิง พูดแล้วดูแปลกๆเนาะ ไข่ลิง ไข่ ลิง เปิดฮะ 10 อัน ขอแลสักอันหนึ่งครับ เฮ้ย ของวันหรือว่าเนี่ย ของวันวะเนี่ย ไข่ <laughs> โอ้โห ของแล ไอ้เหี้ย เมื่อคืนเราได้หน้า unique มาอันนึง วันนั้นน่ะ ที่เราเปิดไข่อย่างละอันน่ะ วันนี้เราได้ rare เอาเรื่องว่ะ ส่องเลยป่ะ เดี๋ยวเปิดให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยไปส่อง โอ้โห เนี่ย ไข่ลิงเนี่ยคุ้มแล้วนะ ได้หน้ามาอันนึงเนี่ย ไข่ลิง600 บาทนะ 10 อัน ได้หน้ามาอันนึงเนี่ยคุ้มแล้ว ถ้าได้อีกสักอันก็ โคตรคุ้มอ่ะ ไม่ได้ คูณเซน ไอ้คูณ XP ปึ๊บ อะไรเนี่ย อันนี้ก็พอขายได้นะ อันนี้พอขายได้ โอ้โห ไม่ <laughs> เป็นไร เรายังมีหวังอีก6ใบฮะ เฮ้ย น่าจะแลว่ะ ผมดูจากสีมันแล้วน่าจะแล เอ้ย ไม่ใช่ unique พูดผิดขอโทษที เพราะว่าของ rare เนี่ย สีมันจะสวยกว่านี้ ดูมันจะดูออกเลยว่า rare หรือ unique เหลือกี่อันนะ เหลือ5อันนะ ไป ขออีกสัก rare หนึ่งได้ปะโอ้โหเอ้ย ของแพงนี่ของแพง ถึงไม่ใช่ของ ที่แบบที่เราอยากได้แต่ก็ของแพงอยู่ ได้ unique อีกอัน เอ้ย มันก็เปิดได้ง่ายนะ ไหนดิ เฮ้ย มันก็ค่อนข้างเปิดง่ายนะ เปิด10ใบ อ๋อ อันนี้ช่องเต็มเอาไว้ก่อน ปรับ โอ้ คูณเซนอีกแล้ว โอ้ย เนี่ย unique อ่ะ เดี๋ยวเราไปส่องกันดีกว่า โอ้โห ขุดทั้งคืน เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เสียเวลาด้วย เนี่ย เปิดซื้อลิงมาเปิด คลิกไม่กี่ที กำไรแล้ว ขอส่องหน้าลิงก่อน Rare monkey Rare monkey fake Rare monkey king fake RAREMONKEY หน้าลิงเดิมๆ ระดับ rare อยู่ที่ 13.5M ฮะ ต่ำสุดตอนนี้ในส่อง 13.5M นะ 13.5M M ละ 80 บาท 13.5 คูณ 80 ป่ะ 1,100 โอ้โห หน้าลิงนี่ 1,100 นะ แต่ผมซื้อมา 600 บาท เมื่อคืนอ่ะ ผมซื้อมา 10 ใบ 600 บาท แล้วก็จอบอีก 470 รวมกันเป็น 1,000 กว่าบาทอ่ะ เอ้ย แต่ว่าได้ทุนนะ ได้ทุนทั้งค่าจอบ แล้วก็ค่าไข่ลิง แล้วก็กำไรด้วย กำไรจากถ้าขายของหมดทุกอย่างที่รวมกันซื้อมา 1,100 อ่ะเมื่อคืนน่ะ ก็ได้กำไรอยู่นิดหน่อย เออว่ะ อ่ะ ดีแล้วนะที่ผมซื้อไข่ลิงมาเปิดดีแล้วผมไม่ซื้อจอบหมดเลย 1,100 อ่ะ เออ เอาเรื่อง เอ้ย เราก็ได้อย่างอื่นด้วยนี่ อ๋อ ใช่ นี่ไง อันเนี้ยก็ 1,100 แล้วใช่ไหม เราก็ได้ทุนทั้งหมดของเมื่อคืนแล้ว แล้วก็ไอ้นี่อีก ไอ้เนี่ย ของ unique ก็มีราคานะ ของ monkey อ่ะ ของลิงอ่ะ unique เดี๋ยวผม search ให้ดู QUE โอ้โห ขึ้นมาเต็มเลยคราวนี้ custom มีราคานะ เดี๋ยวนะ <laughs> มีราคาอยู่ อ่ะ พิมพ์ว่า monkey แล้วกัน เฮ้บ เดิมเดิมเดิมอยู่ไหนจ๊ะ เดิมเดิม นี่ใช่ไหม 750,000 ไข่ใบหนึ่งเนี่ย 60 บาท 60 บาทก็ประมาณ 700,000 7-8 แสน เออ อ่ะ ได้ทุน ค่าไข่ใบหนึ่ง แต่เราได้กำไรจากอันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไอ้นี่แหวน แหวนเท่าไหร่ แหวนก็ 700,000 เออ ก็อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เออ คนมันจะดวงดีกันนะ ทำคลิปอะไรก็แบบมีไฮไลท์มาโชว์ทุกคลิปนะ เอ้ย คลิปอะไรวะ <laughs> คลิปที่เราไปเปิด ไอ้วิญญาณอ่ะ ย่อยวิญญาณก็ได้วิญญาณแรเฉยเลย อันนี้ก็ได้หน้าระดับแรอีก โอ้โห สุดยอด ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ เป็นพ่อค้าขุด ไม่คุ้มนะ ขุดให้ตายก็ไม่คุ้ม ถึงแม้คุณจะขุดแล้วได้ของดีๆมาถ้าคุณขุดในปริมาณเยอะมันก็ไม่คุ้มอีกอยู่ดีฮะ ก็ใครอยากขุดผมแนะนำให้ขุดเล่นๆขุดขำๆแหมซื้อจอบหัวเดียวมาก็ได้เนี่ยซื้อสว่านหัวเดียวมาแล้วขุดแล้วก็ลุ้นเอาได้ก็ช่างไม่ได้ก็แล้วไปนะขุดขำๆสว่านหัวเดียวอันนึง14บาทคุณก็ขุดเล่นๆไปชั่วโมงหนึ่งถ้าได้ของดีมันก็คุ้มอ่ะแต่ถ้าไม่ได้อะไรมันก็ ยังพอจะได้เนี่ยของพวกเนี้ย ของพวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆหรือไม่คุณก็อาจจะได้คูณเซนอะไรเงี้ยให้คุณเอาไปเก็บเลเวล ได้ PVP time อะไรเงี้ยเอาไปลง PVP เล่นๆนะ แต่ว่าอย่าลงทุนซื้อแบบเยอะๆเลยมันไม่ได้หรอกขาดทุนนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้โอ้ผมพอใจแล้วสำหรับคลิปนี้พอใจมากๆด้วย ได้ของดีไปแล้วครับผมบ๊ายบาย